นี่จ้ะทุกคนคลิปนี้ พี่โอเข้ามาอยู่ข้างในแล้วนะคะ อยู่ใน วิหารแก้วนะคะ วัด หลวงพ่อ ฤาษีลิงดำนะคะ วัดท่าซุงค่ะ นี่จ้ะทุกคน เพราะว่าพี่โอเดินไปตรงโน้นไม่ได้เนาะ จะให้ดู ภาพบรรยากาศก่อน กล้องก็จะไม่ชัดเท่าไหร่นะหลังเบลอนะ กราบสาธุนะ วันนี้มีโอกาสที่ดีมากเลยจ้ะทุกคนได้แวะเข้ามา เนี่ย นมัสการ แล้วก็มาทำบุญด้วย ข้างในเย็นสบายจ้ะทุกคนสวยมาก ก็มาถวาย เราจะถวายสังฆทานถวาย ผ้าไตรอะไรได้หมดนะจ๊ะทุกคน เราว่าถวาย เดี๋ยวพี่โอจะมากราบ หลวงพ่อ นี่จ้ะทุกคนขออนุญาตจ้ะค่ะ เห็นไหมคะทุกคน อยู่ตรงโน้น น่าจะเยหน่อยนึงนะ เดี๋ยวไม่ได้เดินไปฝั่งนู้นหน่อย เดี๋ยวค่อยมากราบหลวงพ่อไป เดิน ถวายทำบุญได้จ้ะทุกคนเนี่ย ถวายชุดผ้าไตร ทำบุญ เยอะแยะเลยจ้ะทุกคน กว้างมากเข้ามาแล้ว เย็นสบายทุกคน เย็นสบายมาก นี่ ฝั่งนี้เนี่ยเห็นไหม ฝั่ง ถ่ายพระพุทธรูป สาธุนะคะเนี่ยทุกคนเห็นไหม แต่ว่าภาพไม่ค่อยชัดนะทุกคนเนาะ ภาพไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เดี๋ยวพี่โอจะพาเดินชมเรื่อยๆนะ เดินชมวิหารดูเสา เป็นแก้วหมดเลยจ้ะทุกคนนี่เป็นแก้วหมดเลยจ้ะทุกคน เห็นไหมแก้วหมดเลย เป็นแก้ว ทุกเสาจ้ะทุกคน เนี่ยเดินมา พี่โอใส่ชุด ยาวเนาะ ต้องใส่ชุดยาว เดินไป กว้างทุกคนกว้างวิหาร สูงข้างบนจะเป็นกระจกเห็นไหมคะทุกคน เป็นกระจกหมดเลยข้างๆจะเป็นกระจก เสานี้จะเป็นแก้วหมดเลย เห็นพี่โอชัดไหม ตอนนี้พี่โอก็เดินมาถึงตรงนี้ มากราบ มีสองฝั่งนะจ๊ะทุกคนเนี่ยกราบหลวงพ่อ มีสองฝั่งจ้ะทุกคน มีสองฝั่งเนาะ เดินมาได้นะคะ มีสองฝั่ง คนก็เดินกันมา กราบ ทำบุญแล้วแต่เราจะทำบุญนะคะ เดินเรื่อยๆนะคะ คลิปนี้ก็ประมาณสัก5 นาทีเนาะ กราบสาธุค่ะ เดี๋ยวหลวงพ่ออยู่ข้างหลังนะคะ พระพุทธ อยู่ข้างหลัง พี่โอ เดี๋ยวพี่โอจะถ่ายอีกคลิปหนึ่งนะ ถ่ายอีกคลิปโดยที่ว่าไม่ได้เห็นพี่โอเนาะ คลิปนู้นไม่ได้เห็นหน้าพี่โอ อีกคลิปหนึ่งเนาะ มาแล้วก็ถ่าย เก็บไว้ดูก็ได้เนาะ ความสวยงามนะทุกคน ได้เป็นบุญตา ได้เป็นบุญตามากพี่โอรู้สึก สบายมากเลยเข้ามารู้สึก อยากให้ทุกคนเนี่ย มาเที่ยวเนี่ย เย็นสบายมากทุกคนค่ะ คนก็เยอะนะ มาทำบุญ ภาพพี่โอเครื่องนี้จะเป็นเบลอๆหน่อยเนาะ เบลอๆหน่อย เนี่ย คนเยอะมาก กล้อง เนี่ย เสา เสาก็เป็นกระจกแก้ว นี่พี่โอเอามือถูก ก็ให้ทุกคนสาธุด้วยกันนะคะ ทุกคนค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ ทุกคนสาธุนะคะ เดี๋ยวพี่โอจะเก็บภาพบรรยากาศอีกชุดหนึ่งนะคะ ให้รับชมอีกคลิปหนึ่งนะคะ ทุกคนค่ะ คลิปนี้พี่โอ bye bye ก่อนนะคะ สาธุด้วยกันนะคะ เดี๋ยวพี่โอจะเก็บภาพสวยๆ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกนะคะ ทุกคนค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ที่รับชมคลิปให้พี่โอ คลิปสวยๆ งามๆค่ะ ทุกคนได้บุญด้วยนะคะ สาธุร่วมกันค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ